โคกหนองนาอำเภอโกสุมพิสัยใส่รหัสสวัสดีสามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะ ทีมงานโคกหนองนาโมเดลอำเภอโกสุมพิสัยนะคะ มาทำกิจกรรมแซนด์วิชปลาค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะน้องนิ่ม
มีจะมีไม้ไผ่ค่ะ มีฟางแล้วก็จะมีมูลสัตว์ค่ะ
ค่ะ เราไปชม วิธีการทำแซนด์วิชปลาได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำแซนด์วิชปลากันนะคะ อุปกรณ์อย่างแรกเลยนะคะ ไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่เราจะ ทำอยู่สองแบบนะคะ ไม้ไผ่จะมีสองแบบคือแบบที่หนึ่งนะคะ เราจะวัดและตัดขนาดนะคะ ให้ได้ขนาดเท่าที่เราต้องการจะเอาลงน้ำเช่นสมมุติว่า เราจะเอาลงน้ำสองเมตรห้าสิบแบบนี้เราก็ต้องตัดให้ได้ขนาดเท่ากันนะคะ เพื่อที่จะไปปักลงในน้ำซึ่งเวลาเราเอาไปปักลงในน้ำนะคะ เราจะไม้ปักลงไป ให้มันเป็นครึ่งต่อครึ่งนะคะ อยู่ในน้ำครึ่งหนึ่งด้านบนครึ่งหนึ่งนะคะ แบบที่สองนะคะจะเป็นเราจะตัดนะคะ หรือผ่าครึ่งผ่าครึ่งนั่นเองนะคะ ผ่าครึ่งเพื่อที่จะเอาไปสานสานไม้ไผ่นะคะ ให้มัน มัดเกาะกันนั่นเองเนาะต่อไปค่ะ อุปกรณ์อันที่สองนะคะ สิ่งที่สองที่เราต้องมีเลยก็คือปุ๋ยนะคะ หรือว่าขี้วัวมูลวัวมูลสัตว์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นฟางค่ะ ฟางนะคะ ฟางเราจะนำมาวางสลับทับกันกับมูลวัวนะคะ ให้มันมีลักษณะเหมือนแซนด์วิชนะคะ เราจึงเรียกว่าแซนด์วิชปลานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูวิธีการทำในน้ำได้เลยค่ะ อะไรอีกไหมคะ
อ๋อนอกนอกจากมูลสัตว์และฟางแล้วใช่ไหมครับที่หมายถึง
จ้า
จริงๆแล้วไม่ต้องเลย ก็อาศัยมูลสัตว์และฟางเท่านั้น เดี๋ยวพอมูลสัตว์และฟางมันจมน้ำเข้าไปมันก็จะเกิดปฏิกิริยาย่อยจุลินทรีย์ต่างๆก็จะมาย่อยอยู่ในน้ำ แล้วมันก็จะเป็นอาหารของปลาอันดับแรกเลยเป็นอาหารปลาโดยตรงก็ได้อันดับสองคือจะทำให้เกิดแพลงก์ตอน แพลงก์ตอนนี้ก็จะเป็นอาหารพวกปลาพวกกุ้งพวกอะไรสัตว์น้ำของของเราในบริเวณนี้และเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยให้กับผักบุ้งผักอะไรผักน้ำนี่ได้ด้วยต่างหาก
กับน้ำเขาเอาน้ำจะไปหดปัก
และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเห็นหลายๆที่เขาทำกันนะครับก็คือ จะทำเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าทำเป็น ล้อมล้อมรอบ อันนี้ถามว่ารูปแบบแตกต่างกันไหมมันแตกต่างกันแค่รูปแบบ แต่หลักการแล้วก็หลักการเดียวกันไม่ว่าวันนี้ถ้าเราแรงงานน้อยไม่มีคนเยอะๆอย่างนี้นะครับ ผมแนะนำว่าเอาไม้หลักมาปักเนี่ยปักผมว่าเราปักปักไปอย่างนี้เลยปุ๊บกลางน้ำ เสร็จแล้วเราก็เอาฟางมา ทำประมาณนี้ เนี่ย ทำแค่นี้เนี่ยแล้วก็ใช้มูลสัตว์โรยให้รอบๆก็ทำหลายๆชั้นหลายๆชั้นหลายๆชั้น
แต่ว่ามันจะไม่ดีเหมือนเหมือนแบบสี่เหลี่ยมค่ะ
หลักนี้ก็ อ๋อ ความสวยงามครับความสวยงามตรงนู้นก็จะได้ความสวยงามมากกว่าดีกว่า ได้แล้วพวกนั้นแต่ขี้ไก่มันจะมีปัญหาเรื่องไก่ถ้าไก่เราเลี้ยงเองไม่เป็นไรแต่ไก่โรง โรงงานน่ะมันก็
ทำเองได้แล้วทีนี้
เห็นว่ายาวตัดเลย
ไม่ทีนี้สองวันก็ยาว
เดี๋ยวเรามาสอบถามความรู้สึกของคุณแม่สังวานเจ้าของพื้นที่ต้นแบบกันนะคะ ว่าวันนี้นะคะ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอโกสุมพิสัยได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำแซนด์วิชปลาแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงค่ะ แม่เชิญค่ะ
จ้ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ให้ความรู้และ มาซอยพัฒนา ดิฉันก็สิพยายามเฮ็ดพยายามสร้างต่อไปให้ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอโกสุมพิสัยนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณแม่สังวานเจ้าของพื้นที่ต้นแบบที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเรานักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอโกสุมพิสัยต้อง ขอลาไปก่อนนะคะ ทั้งหมดใส่รหัสขอบคุณ สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณค่ะ